เพิ่นคือเจ้าปลุกอยู่นี่ นี่เป็นเดิ่น นี่เดิ่นของแม่ย่า
โดย
คันสมมุติว่ามีเงินอนาคตนี่ปลุกเฮือนหลังใหญ่หลังหยังเพิ่นก็ให้เลยบ่ดินนี่ หรือว่าเพิ่นให้ซื้อ
เพิ่นก็บ่ให้แล้ว เพิ่นให้อยู่ เพิ่นให้อยู่ จามขึ้นมาหาได้ เพิ่นก็ว่าเพิ่นหอม บ่มีบ่อนปลูกดิน เพิ่นผัดเพิ่นลูกเต้าเพิ่นเอาลูกเอาผัวเพิ่นก็สิย้ายเข้ามาปลูก
เออ ลูกก็หลายคน
โดย
เออ นี่เพิ่นให้อยู่ให้อาศัย ซ้ำขึ้นมาหาได้ มีเงินมีคำแล้วก็ คันว่าเฮาซื้อนี่เพิ่นขายบ่
คันว่าเฮาซื้อ
หรือว่ามีเงินแล้วไปซื้อบ่อนใหม่
มีเงินก็ไปซื้อบ่อนใหม่ เพิ่นก็บ่ขายดอก
โอ้
ลูกเพิ่นก็ยังหลายคน
โดย
ไว้ให้ลูก
เดิ่นบ่อนนี้นี่แม่นไว้แบ่งให้ลูกปลูกเฮือนปลูกชานอาศัยซะ
โดย
คือถ้า พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็สู้ๆ นั่นแหละเนาะ
โดย สู้ไปนี่แหละ
สักวันต้องมีวันของเฮา บางเทื่อโชคดีมีเวียกมีงานเฮ็ด ได้เฮ็ดเบิดทุกคน เฮาก็อาจจะพ้นจากความทุกข์
โดย
เนาะ
โดย
ลูกก็เริ่มใหญ่แล้วเด้
โดย
เจ้าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็จะว่าเก็บเงินมาซื้อดินซื้อดอน ปลูกเฮือนปลูกชานได้ก็มีเนาะ เฮาก็บ่ฮู้อนาคตหั้นนะ
โดย
ปัจจุบันนี้ก็สู้ไปซะก่อน พี่น้องเอ้ย เห็นหม่องอยู่หม่องเซาแล้วก็เป็นตาฮ้อนแต่อ้าวเนาะ คือว่ามีผายตังนำบ่
มีผ้าตัง ทีแรกเอาผ้าตังนั่นแหละ ขึ้นไปมุง
โอ้
มุงแล้วมันลมมันฝนตกบาดนี้
โย
มันมุงบ่ได้
มันบ่ได้ทนได้เนาะ
โดย
โดนแดดโดนฝนก็โย มันก็คุก็
เฮ้ย คุลงมาไปเอาสังกะสีมาใส่ว่ะ
สบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบแม่นายนภาชาแนลเนาะ พบพ้อกันคลิปนี้กับพาพี่พาน้องเดินทางมาหาอีกหนึ่งครอบครัวเนาะทุกคนเนาะ พุ่นนะ อยู่ตรงหน้านี่ก็คือเฮือนซานบ้านช่องของเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ ที่เข้าไปหาเพิ่น เข้าไปโอ้ไปลมนำเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ คือว่าเพิ่นกะทุกข์ยากขาดเขินนี่แหละ แต่ยังบ่ทันฮู้รายละเอียดที่ไปที่มาจั่งใด เข้าไปโอ้ไปลมนำเพิ่นกันเลยเนาะทุกคนเนาะ เถอะ ทุกคนเลย
โดย
นี่เนาะ
ศรีวิไลใช่ ศรีวิไลใช่บ่ โอ้ย
ศรีวิไลใช่ไหม
ได้ยินแต่เพิ่นเว้าว่าศรีวิไล
สบายดีเด้อน้องนา แล้วก็แม่เนาะ โดย
ศรีวิไล อันไปทางอันแก้งกระเบาพุ่นบ่
โดย
โรงงาน
โดย แล้วขออนุญาตถามชื่อหยังเจ้านะ
ข้อยน่ะชื่อวง
ชื่อวง เป็นแม่ของน้องนาเนาะ
โดย
อายุจักปีแล้ว
35
อายุ 35 ปี
โดย
เท่าไรก็อายุน้องนาน่ะ ถามคืนก่อนเนาะ อายุ 16 ปีพี่น้องเอ้ย โดย เป็นจั่งใดคือว่ามาปลูกเฮือนปลูกชานอยู่นี่บัดนี้น้องนา
บ่มี
ແຕ່ກ່ອນກໍເຄີຍເຂົ້າມາສຳພາດເພິ່ນຢູ່ທຸກຄົນເອີຍ ເພິ່ນ
ບໍ່ມີດິນຢູ່
ເພິ່ນຢູ່ນຳຍ່າເນາະຕອນນັ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ປຸກນີ້ເປັນດິນໃຜບັດນີ້ ອັນບ່ອນຈະປຸກນີ້?
ຂໍຢູ່ຊື່
ໆ ດິນແມ່ຍ່າ.
ຂໍຢູ່ດິນແມ່ຍ່ານີ້ແລ້ວ. ຕາມມາຫາໄດ້.
ເຂົາກໍບໍ່ໃຫ້ເລີຍລະ ເຂົາກໍຫ້ອມ
ໂດຍ ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ເພິ່ນກໍມາປຸກຢູ່ນີ້
ຫ້ອມດິນເພິ່ນກໍໄດ້.
ພໍດີນອນສອງຄົນ.
ຕ່າງຄົນຕ່າງ
ນອນເນາະ ສີ່ຄົນແມ່ລູກ ລູກນ້ອຍນັ້ນແຫຼະ.
ໄດ້ບໍ່ສີ່ຄົນນະ?
ສີ່ຄົນລູກນ້ອຍ
ສີ່ກໍບຽດກັນແຫຼະ
ແຫຼະ
ເນາະ
ບຽດກັນນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໄມ້ຕອກນີ້ເອົາມາແຕ່ໃສຊະ?
ໂອ້ຍ ຂໍເພິ່ນ.
ປີກນະ ບໍ່ແມ່ນວ່າແປ້ນນະ.
ປີກໄມ້
ປີກໄມ້.
ປີກທີ່ວ່າເພິ່ນຊອຍອອກນະເນາະ.
ໂອ້ຍ ໄປຂໍນຳເພິ່ນ.
ແລະອັນນີ້ລະເຮັດ ຊິເຮັດວ່າໝ່ອງນັ່ງກະນັ່ງບໍ່ໄດ້ ມັນແດດເນາະ.
ໂດຍ.
ໄວ້ໝ່ອງວາງກະຖອກກະຖັງ ຫຼືວ່າເຮັດຢູ່ເຮັດກິນໝ່ອງນີ້ເນາະ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
ໂດຍ.
ເຮັດໃຫ້ນ້ອງນະ.
ໂດຍ ຈະຕອກວ່າຫັ້ນແຫຼະ ໃຫ້ນ້ອງນາ.
ຄັນເຮັດຊ່ຳນີ້ກໍຊິໃຊ້ງົບເທົ່າໃດກໍບໍ່ຮູ້ ແຕ່ວ່າຊິບໍ່ຫຼາຍດອກເນາະ.
ວ່າງຫັ້ນຄືວ່າອັນເຮັດບັດເຮັດເບີຊິໄປຫາເງິນຢູ່ໄທໃຊ່ບໍ່?
ບັດກະມັນໄປບໍ່ໄດ້ແຫຼະ ຮຸບຄອບຮຸບຄົວໄປ ລູກເຕົ້າກໍຫຼາຍ. ຫາເງິນມັນກໍບໍ່ພໍໄດ້.
ອອກແລ້ວບັດນະ?
ບັດນະອອກແລ້ວ.
ແລ້ວຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໄປບໍ່ ຫຼືແນວໃດ?
ໄປກັບມາແລ້ວ.
ເອົ້າ.
ໂອ້ ທີ່ເຈົ້າວ່າບໍ່ກຸ້ມນີ້ຄືກັບມາແລ້ວບໍ່?
ໂດຍ.
ເປັນແນວໃດຈັ່ງວ່າໄດ້ກັບຄືນມາອີກ?
ມັນບໍ່ກຸ້ມບໍ່ກາງ ລູກນ້ອຍນີ້ ອ້ອຍອ່ອນນີ້ແຫຼະ ບໍ່ມີຜູ້ເອົາ ໄປພັດນາຫາເງິນຜູ້ໜຶ່ງສອງຄົນ ພັດບໍ່ກຸ້ມກັນ ລູກພັດຫຼາຍ.
ໂອ້
ເລີຍກັບມາ.
ໂດຍ.
ໄປເບິດຄອບຄົວບໍ່?
ເຮັດແນວໃດຊະ ໄປໄດ້ຈັກເດືອນ?
ໄປບໍ່ພໍເດືອນ ໄປຫວ່າງສອງສາມມື້ນີ້ແຫຼະ.
ແໜ
ກັບມາ.
ຄ່າເດີນທາງ ຄ່າໃຊ້ຈ່າຍເຮັດແນວໃດຊະບັດນີ້?
ຢູ່ຄ່າເດີນທາງ ຄ່າໃຊ້ຈ່າຍກໍຢືມເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະ ກໍຍັງບໍ່ມີໃຊ້. ຢືມເພິ່ນໄປ ຢືມເພິ່ນມາ.
ທັງໄປທັງກັບເລີຍ.
ໂດຍ.
ໄປເຮັດງານນັ້ນໄດ້ຈັກມື້ ໄດ້ຢູ່ບໍ່ເງິນນະ?
ເນາະ.
ໄປເຮັດງານກໍໄດ້ສອງສາມມື້ນີ້ແລ້ວ. ກັບມາ.
ໄດ້ຈັ່ງຈັກວ່າກຸ້ມບໍ່ກຸ້ມກັນ ຫາກໍໄປບໍ່ພໍເດືອນ.
ກຸ້ມ ມັນແບບ ມັນຄາດວ່າບໍ່ກຸ້ມແລ້ວ ມັນເຮັດງານ
ວັນໜຶ່ງເທົ່າໃດຈະໄປເຮັດງານ?
ວັນໜຶ່ງນະ 350.
ບັດເຮັດສອງຄົນບັດ
ໂດຍ.
700.
ຫັ້ນ ກໍຄືວ່າທຳມະດາຢູ່.
ຫ້ອງເຊົ່າເຂົ້າຊື້.
ຄົນຫາຄົນກິນນະເຈົ້າ.
ໂດຍ.
ເດືອນໜຶ່ງເທົ່າໃດຊະ 700.
ນ້ອງນານີ້ກໍໄປບໍ່?
ນ້ອງນາກໍໄປ.
ໂອ້
ສອງຄົນ 700 ຍັງບໍ່ໄດ້ຫັກ ຍັງບໍ່ໄດ້ເສຍ.
ບັດນີ້ເງິນທີ່ເດີນທາງໄປນະເຈົ້າ ເງິນເຈົ້າເອງບໍ່ ຫຼືວ່າເງິນຢືມ?
ຢືມເພິ່ນ ຢືມອອກດອກເປີເຊັນ 10.
ແໜ.
ຢືມເທົ່າໃດນະ?
ຢືມເປັນໝື່ນພຸ້ນແຫຼະ.
ເອົ້າ
ຢືມເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ມີ.
ເປີເຊັນເທົ່າໃດໝື່ນໜຶ່ງນະ?
ໝື່ນໜຶ່ງເປີເຊັນ 10 ກະ
ໝື່ນໜຶ່ງກໍຕໍ່ພັນຕໍ່ເດືອນບໍ່?
ໂດຍ. ພັນໜຶ່ງ ພັນໜຶ່ງ.
ໝື່ນໜຶ່ງຕໍ່ 1000 ບາດດອກບໍ່?
ຮະ?
ເດືອນ ອັນ
ພັນຕໍ່ຮ້ອຍກໍ 10,000 ຕໍ່ພັນ ແມ່ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
10,000 ຕໍ່ພັນ ເດືອນໜຶ່ງນະ.
ແມ່ນ.
10% ເດ້.
ກໍຊ່ຳວ່າ 1,000 ຕໍ່ຮ້ອຍຄືເກົ່າ.
ດຽວກັນ.
ເພາະວ່າ 10,000 ກໍມີ 10,000 ເດ້.
ແຕ່ວ່າເດືອນເນາະ.
ແມ່ນ.
ຕົກຄັນຫາບໍ່ໄດ້ຈຸກເດີ.
ແລ້ວເຮັດຈັ່ງໃດບັດນີ້ ປັດຈຸບັນນີ້ ເງິນທີ່ກູ້ທີ່ຢືມໄປນີ້ເບິດແລ້ວບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
ເບິດແລ້ວ.
ຕົວໃດ?
ເອົາເງິນທີ່ລາວຢືມໄປຫັ້ນແລ້ວ ລາວໃຊ້ ລາວຈ່າຍເບິດແລ້ວ.
ເບິດແລ້ວ ໄປກັບໄປກັບມາ.
ເບິດແລ້ວ.
ແຕ່ວ່າໜີ້ນີ້ຍັງເປັນຢູ່.
ໂດຍ. ໜີ້ຍັງເປັນຢູ່ ເພິ່ນກະຖາມຢູ່ ກະຂໍເພິ່ນໄປນຳ ຂ້ອຍກະ
ຄົນນຳບ້ານນີ້ບໍ່ເຈົ້າໜີ້?
ໂດຍ.
ຄັນວ່າ
ບັດຊຸມື້ນີ້ນະເຮັດຫຍັງຊະ?
ຄູ່ມື້ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດພຽງແລ້ວ ຄັນໄປຫາໜໍ່ໄມ້ກໍຄືເວົ້ານັ້ນແຫຼະ ບໍ່ມີລົດມີລາງ.
ແນ່ ດອກກໍອອກນຳຊຸມື້ບັດນີ້.
ໂດຍ.
ຄັນມີໜໍ່ໄມ້ຂາຍແຕ່ລະມື້ນີ້ຍັງຊິໄຄຢູ່ເດ້ເນາະ.
ໂດຍ ຍັງຊິ
ຍັງບໍ່ໄດ້ໃຊ້ໜີ້ກໍມີກິນ.
ໂອ້
ມີລາຍໄດ້ຫຍັງແດ່ຊະດຽວນີ້ນະ?
ດຽວນີ້ກໍບໍ່ມີລາຍໄດ້ ພຽງແຕ່ຢູ່ຊື່
ໆ. ນອກຈາກເກັບຜັກຫັກໜໍ່ໄມ້ແລ້ວບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ.
ໂດຍ.
ໜໍ່ໄມ້ກໍບໍ່ໄດ້ຄືບ້ານເຮົາເດ້ ມັນໄກ.
ຜົວເຈົ້າໄດ້ສະໄປເຮັດຫຍັງຜົວນະ?
ຜົວກໍໄປຫາຂີ້ຊີກັບຕົກກົກໄມ້ ເຈັບ.
ເອົ້າ
ໄປເຮັດວຽກໜັກກໍບໍ່ໄດ້ຄູ່ມື້ນີ້.
ທຸກເທົ່າໃດແຮງຊ້ຳ.
ຂີ້ຊີຕົກສູງແທ້ບໍ່?
ກະສູງເຕີບຫັ້ນແຫຼະ ຕົກລົງມາຂ້າງກົກໄມ້.
ແຂ້ງຂາບໍ່ໄດ້ຫັກບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ຫັກ ເຈັບ.
ຍັງໂຊກດີ.
ເພິ່ນລະວ່າຂຶ້ນງຸມໆ ກິນນີ້.
ໂດຍ.
ຂ້ອຍມາບໍ່ທັນ.
ໂອ້ ຊ້ຳເບິດ.
ເອີຍ
ເປັນເຫິງລະບໍ່? ຕົກເຫິງແລ້ວ.
ໄດ້ເປັນທິດແລ້ວ.
ໄດ້ໄປຫາໝໍຫາຫຍັງຢູ່ບໍ່ຊະ?
ບໍ່ໄດ້ໄປແລ້ວ ເງິນຄຳບໍ່ມີ ກໍມີແຕ່ຕົ້ມຫວານຕົ້ມຢາກິນແຫຼະ.
ໂອ້ ດີແລ້ວລະ ຍັງບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ.
ດີແລ້ວບັດນີ້ ປົກກະຕິແລ້ວບໍ່?
ໂດຍ ກະດີ ກໍຄືບໍ່ນີ້ຍັງເຮັດໜັກບໍ່ໄດ້.
ລາວເຈັບໃຈ.
ກະດູກຂ້າງ.
ຈະວ່າມັນແຕກມັນຮ້າວເນາະ.
ຫ້ວຍ ຊ່າງວ່າຕົກມາ ຄັນບໍ່ຄ້າງນະແມ່ນຕາຍ ຕົກລົງເລີຍຫັ້ນແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ. ຕົກມາບັດຄ້າງງ່າໄມ້.
ມີຄົນເຫັນຢູ່ບໍ່?
ກໍມີແຫຼະ ໝູ່ໄປນຳກັນ.
ກວ່າ
ນີ້ຍັງດີມີໝູ່ເນາະ. ມັນໄປຜູ້ໜຶ່ງຜູ້ດຽວ
ປະມານຈັກແມັດຫະ ກະໄດ້ບໍ່?
ກະບໍ່ໄດ້ປານໃດແລ້ວ ຂ້ອຍກໍລະເວົ້າວ່າກະສູງເຕີບແລ້ວນະ.
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໄປນຳລະຫວາ?
ບໍ່.
ແຕ່ວ່າຄັນຊ່ຳໄປຖາມຜູ້ໃດພຸ້ນ
ແລະມື້ເພິ່ນໄປຫັ້ນໄດ້ຈັກໂລຂີ້ຊີເພິ່ນນະ?
ກະບໍ່ໄດ້ຫຼາຍດອກ ໄດ້ 4 ໂລ 5 ໂລ.
ມາຂາຍໂລເທົ່າໃດບາດ?
ໂລເທົ່າໃດກໍຊື້ຄູ່ມື້ນີ້ ໂລລະ 10 ພັນ.
ເຮີ້ຍ
ເວົ້າໄປ
ພັນບໍ່?
ຢູ່ບ້ານຄືວ່າ 25 ເລີຍ.
25 ບໍ່?
ຂ້ອຍຊື້ 30.
ຫັ້ນ
30 ບໍ່?
ແມ່ນ.
25 30.
ມັນກໍຊິ 25 ນີ້ແຫຼະ.
ຊື້ຕໍ່ ຫວຽດຊື້ເນາະ.
ໂຮມໄວ້ເດີ ຂ້ອຍຊິມາຊື້ເອົາ. ຊີໂຄກລະ
ໄດ້ຫຼາຍເລີຍບອກເນາະ.
ຊີໂຄກລະວ່າ.
ຮະ?
ຂີ້ຊີໂຄກຫຼືຂີ້ຊີດົງ?
ຊີໂຄກ.
ບໍ່ມີດົງດອກແຖວນີ້.
ຄັນລາວໄປໄດ້ ດຽວນີ້ໄປບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ຈຸບຄ່າຢາຊ້ຳເນາະ.
ໂດຍ.
ໄດ້ເນາະ.
4 ໂລເດ້.
ໂດຍ.
ກະຄັນນັ້ນກະ
ຊິໄດ້ຫຼາຍດອກ ບາງມື້ກະບໍ່ຮອດ ຊິໄດ້ມື້ລະ 2 ໂລ 2 ໂລ.
ກະ 2 ໂລກະ 50 ພັນ.
ໂດຍ.
ຄືນ້ອງນານີ້ກະບໍ່ໄດ້ໄປເຮັດວຽກໃສ?
ບໍ່.
ອາຍຸຍັງນ້ອຍເນາະ. ຊິຮັບ ຄັນໄປຫາໜໍ່ໄມ້ກໍຊິໃຫ້ລາວຍ່າງບໍ່? ພໍ່ແມ່ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປໄກເນາະລະ.
ຍ່າງກໍບໍ່ຮອດແລ້ວ.
ມັນບໍ່ມີໄອ້ນັ້ນເນາະ ບ້ານ ໝູ່ບ້ານຕິດຖະໜົນ. ບໍ່ໄດ້ມີໂຄກມີປ່າບໍ່ແຖວໃກ້?
ບໍ່.
ຄືວ່າເຫັນເພິ່ນຫ້ອຍໜໍ່ໄມ້ຂາຍມາ ນ້ອງຕ້ອງແຕ່ງເພິ່ນໄປຫາຢູ່ໃສ?
ເພິ່ນໄປຫາຢູ່ສີວິໄລ.
ຈາກບ້ານໄປສີວິໄລນີ້ຈັກກິໂລ?
ໂອ້ ກໍໄກເຕີບແລ້ວ ຂ້ອຍບໍ່ຈັກກິໂລກິເລນະ.
ຫຼັກຫັ້ນເດ້ ຫຼັກ.
ຫຼັກກໍບໍ່ຈັກ.
ບໍ່ຈັກ.
ລາວກະບໍ່ຈັກວ່າເທົ່າໃດ ແຕ່ຮູ້ວ່າໄກແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ໄປແຕ່ລະເທື່ອນີ້ຍ່າງບໍ່ ຫຼືຂີ່ລົດ?
ຂີ່ລົດ.
ຫັ້ນເດ ໄກພໍສົມຄວນເນາະ.
ໄກ
ເຖິງຊິໄປຮອດແລ້ວກໍໄດ້ມາກະຕ່າໜຶ່ງກໍເຕັມທີ່ເນາະ.
ຄັນວ່າຍ່າງຮອດນີ້ຂ້ອຍກໍໄປຫາໄດ້.
ໂດຍ.
ເນາະ.
ໂດຍ.
ຈິດອກຈິໂລກໍອຶດແມ່ນບໍ່?
ນີ້ກໍລົງໄປຫານຳຫ້ວຍນີ້ ມາກໍໄດ້ເທື່ອຖົງສອງຖົງ ຫ້ອຍຂາຍ ບໍ່ທັນໄກຫັ້ນນະ.
ໂດຍ. ຈັ່ງໃດຊຸມື້ນີ້ກິນຢູ່ແບບໃດຊະ? ແນວຢູ່ແນວຢາກ
ກໍຂໍກິນນຳຍ່ານີ້ແຫຼະ. ບໍ່ມີນະ. ຂໍກິນນຳເພິ່ນ ອອກມາຢູ່ນີ້ກໍຍັງຂໍກິນນຳເພິ່ນຢູ່.
ໄຮ່ນາຕາກ້ານີ້ມີບໍ່?
ໄຮ່ນາຕາກ້າກໍມີ ກໍເພິ່ນຂາຍເບິດແລ້ວ ບໍ່ມີແລ້ວດຽວນີ້.
ກໍສະແດງວ່າບໍ່ມີ.
ໂດຍ.
ເຮືອນກໍຂາຍ ນາກໍຂາຍ ບ້ານເກີດຂອງເອື້ອຍເພິ່ນນີ້.
ປີນີ້ນະແມ່ນບໍ່ໄດ້ເຮັດໄຮ່ເຮັດນາ?
ບໍ່ໄດ້ເຮັດໄຮ່ເຮັດນາ. ຫາຊ່ອຍເພິ່ນກິນ.
ອາໄສແຕ່ວ່າເກັບຜັກຫັກໜໍ່ໄມ້ຂາຍໄດ້ຊື້ເຂົ້າ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ເຂົ້າກໍບໍ່ກຸ້ມຊ້ຳ ເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມລູກມາ. ລົດມາຊື້ໄປແລ່ນໃສ່ລູກກະ.
ໂດຍ ບໍ່ຮູ້ໄດ້ວ່າເຮົາບໍ່ມີລູກ.
ບໍ່ຮູ້ແລ້ວເດັກນ້ອຍ.
ໂອ້ຍ ເດັກນ້ອຍເນາະ.
ເຈົ້າບັດແຮ່ງພາຍກະເປົາຊີ້ ລູກແຮ່ງວ່າມີເດ້.
ໂດຍ ມີກໍບໍ່ຫຼາຍແລ້ວ ຖົງນີ້ກໍໄດ້
10 20 ພັນບັດ
10 20 ພັນ 10 20 ພັນກໍພາຍເນາະ ເງິນເຮົາ ໂດຍ ເພື່ອຊິຫາໄດ້ເດ້ ມັນເຫ່ຍບັດ.
ເດັກນ້ອຍນະບໍ່ເຂົ້າໃຈ
ມີຖົງໃສ່ເນາະ ໄດ້ຂາຍ 10 20 ພັນ 20 30 ກໍໄດ້.
ແມ່ນ.
10 20 ພັນ 20 ພັນກໍປະມານ 80 ບາດເນາະພີ່ນ້ອງ.
ວ່າເຮົາບໍ່ມີນະ.
ມີເງິນຕິດຖົງເທົ່າໃດດຽວນີ້?
ເອົາມາເບິ່ງດູ.
ດຽວນີ້ບໍ່
ແມ່ຢາກເບິ່ງເງິນລາວ.
ມີກໍບໍ່ຫຼາຍແລ້ວ.
ຄັນລາວມີຫຼາຍລາວຄືຊິບໍ່ຕິດດອກນີ້ ອັນວ່າສັງກະສີນະ ແມ່ນ.
ຕິດເອົາບໍ່ນີ້ນະ?
ໂດຍ.
ອັນທີ່ປຸກຕູບນີ້ໄດ໋.
ໂດຍ ຈ່າຍ 200,000 ຕິດ 200,000.
ສັງກະສີຈັກແຜ່ນທັງເບິດນີ້?
ສັງກະສີ 13
ຂໍໂທດເດີ ແມ່ນາຍນະພາ ເວົ້າເລື່ອງເງິນລາວຢາກໃຫ້ໄດ້ບັດ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າຢາກໄປເບິ່ງຂອງລາວ.
ເອົ້າ <laughs> ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ອັນ
ໄດ້
ຂະໜາດສັງກະສີນີ້ເພິ່ນກໍຍັງໄດ້ຕິດໜີ້ເນາະ ຫຼັງບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຊ້ບໍ່ຮອດ 20 ແຜ່ນຊ້ຳເນາະ.
13
13 ແຜ່ນກໍຕິດໄວ້ເຄິ່ງໜຶ່ງ. ຄືວ່າລຸງໃຫຍ່ເອົາເງິນໃຫ້ໄປຊື້ບໍ່ກີ້ນີ້?
ລຸງໃຫຍ່ເອົາເງິນໃຫ້ໄປຊື້ແຜ່ນໜຶ່ງ.
ໂອ້ ລຸງໃຫຍ່ຊ່ອຍແຜ່ນໜຶ່ງ.
13 ແຜ່ນກໍຕິດໜີ້
ກະຫັ້ນຕິດ ໄມ້ຕອກນີ້ຊື້ບໍ່ຫຼືຂໍ?
ໄມ້ຕອກກໍຂໍເອົາ ຂໍນຳໂຮງງານ.
ເຈົ້າຍ້າຍມານອນນີ້ໄດ້ຈັກຄືນແລ້ວນີ້?
ໄດ້ສາມຄືນແລ້ວ. ສາມຄືນກໍບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ອັນ ອາໄສວ່າຕອນວຽງຕອນເວັນນີ້ມັນຢູ່ບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ມັນຮ້ອນ
ຮ້ອນ
ມັນຕ່ຳເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫົວກໍຍັງຕ້ອງກົ້ມຕ້ອງລະວັງເອົາ.
ໃນນີ້ກໍອ້າວໆ ຮ້ອນ.
ອາໄສນອນຕອນຄືນກໍອ້າວພໍສົມຄວນໄດ໋ນີ້.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ອ້າວແຫຼະ ນອນກາງຄືນກັນ.
ຮ້ອນ ຮ້ອນ.
จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
ບໍ່ມີອີກນະ.
คัน
น้อยมี
ว่าเรื่องไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ คันว่าไปทางใดก็แม่นไปนำกันเบิดบ่
โดย จึงบ่อนจอดแล้วแม่นฮุบไปเบิด คันไปมีการมีงานใส่กะ มันยากนำมันฮุบลูกฮุบเต้าไปแล้วเฮ็ดการเฮ็ดงานก็มันบ่พอได้
คันว่าปะไว้นำพี่นำน้องอยู่ในบ้านนี่บ่มีผู้รับเลี้ยงถ้าบ่
บ่มีผู้เอาแล้ว คืออันยะ อันคือย่าเพิ่นก็เฒ่าแล้ว เอาลูกเอาหลานก็บ่ได้
คือสมมุติว่าให้เจ้ากับผัวนี่ไป น้องนาอยู่กับน้องนี่ได้บ่
ผัดคิดฮอด ข้อยผัดคิดฮอดลูก คิดฮอดผู้น้อยน่ะ ไปบ่ได้
โดย เฮ้ย เนาะพี่น้อง เพราะว่าไปฮุบหอบ
โทรศัพท์ฮ้อนละ
ฮุบหอบไปเบิดทุกคนผัดบ่ได้เฮ็ดงานเบิดทุกคน
โดย
ก็เลยค่ากินค่าอยู่นี่บ่กุ้มกัน
โทรศัพท์ฮ้อนเด้อ แม่นายนภา อุณหภูมิเกินแล้วเพิ่นว่า
ไปถ่าข่อยก่อน <laughs> เออ จำเป็นต้องอยู่บัดนี้
โดย
และเจ้าแยกออกมาที่เครื่องของเครื่องครัวเจ้าได้จ้ะ
เครื่องครัวก็บ่มีแล้ว ขอนำย่าแล้ว เป็นหม้อนึ่งหม้อแกงอันนี้ก็ ถ้วยบ่วงก็ขอนำเพิ่น
ย่าแบ่งให้
โดย
มีจักใบถ้วยบ่วงเนี่ย
ก็บ่ได้นับ เพิ่นนำมาให้นะ ยังบ่ได้ล้าง
เจ้ามานี่เจ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ไสจ้ะ
ก็ยังก็สิบ่ดังไฟเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ก็บ่มีแหละ ในขี้ดินนี่แหละ
อยู่นี่เนาะ โล่งๆ เลย คันสมมุติว่าฝนตกเนาะ ฝนตกแดดออกก็ยาก แดดก็ฮ้อนแดดเด้
โดย
ถ้าฝนตกก็เปียก เพราะว่าเฮือนที่เราปลูกนี่ มีแต่ว่าอาศัยแต่นอนซื่อ
โดย
มันหอมเนาะ
นอน
เออ เจ้าเฮ็ดได้ส่ำนี้นี่งบเจ้าเบิดเท่าใดเกาะ
อยู่ ไปซื้อสังกะสีกะ ซื้อเหล็กตะป้องตะปูกะ เป็นแสนผู้ใดเหล็กตะปูกะ
เออ
ซื้อสังกะสีกะ 400,000 ใช่ ส่ำนั้นแหละ
งบประมาณ 400,000
400,000 500,000 นี่แหละ
500,000
โดย
ประมาณ 600-700 บาทเนาะ โดย คันว่าเป็นเงินหั้นนะ เงินบาทนี่ประมาณ 700 บาท
โดย
โดยประมาณทุกคน
ไม้ตอกขอกตาก็ขอนำเพิ่น บ่ได้ซื้อ
ขอนำไทบ้านนี่บ่
ขออยู่โรงงานเวียด
โอ้
ขอนำเวียด
ขอนำเวียด ดีเพิ่นยังให้เนาะ
โดย บ่มีแหละเพิ่นให้
เพิ่นอีตนเนาะ
เพิ่นขายได้ เพิ่นไปขอเพิ่นก็ซื้อ
โดย
บ่หลายก็น้อย
ว่าเพิ่นคือเจ้าปลูกอยู่นี่นี่เป็นเดิ่นนี่เดิ่นของแม่ย่า
โดย
คันสมมุติว่ามีเงินอนาคตนี่ปลูกเฮือนหลังใหญ่หลังหยังเพิ่นก็ให้เลยบ่ดินนี่ หรือว่าเพิ่นให้ซื้อ
เพิ่นก็บ่ให้แล้ว เพิ่นให้อยู่ เพิ่นให้อยู่ตามขึ้นมาหาได้ เพิ่นก็ว่าเพิ่นหอม บ่มีบ่อน ປຸກດິນເພິ່ນ ພັດເພິ່ນລູກເຕົ້າເພິ່ນເອົາລູກເອົາຜົວເພິ່ນກະຊິຍ້າຍເຂົ້າມາປຸກ.
ລູກກໍຫຼາຍຄົນ.
ໂດຍ.
ນີ້ເພິ່ນໃຫ້ຢູ່ໃຫ້ອາໄສ ຊາມຂຶ້ນມາຫາໄດ້ ມີເງິນມີຄຳ ແລ້ວກະ ຄັນວ່າເຮົາຊື້ນີ້ເພິ່ນຂາຍບໍ່?
ຄັນວ່າເຮົາຊື້
ຫຼືວ່າມີເງິນແລ້ວໄປຊື້ບ່ອນໃໝ່?
ມີເງິນກໍໄປຊື້ບ່ອນໃໝ່ ເພິ່ນກໍບໍ່ຂາຍດອກ.
ໂອ້
ລູກເພິ່ນກໍຍັງຫຼາຍຄົນ.
ໂດຍ.
ໄວ້ໃຫ້ລູກ.
ເດີ່ນບ່ອນນີ້ນີ້ແມ່ນໄວ້ແບ່ງໃຫ້ລູກປຸກເຮືອນປຸກຊານອາໄສຊະ.
ໂດຍ.
ຄືໄທເຈົ້ານີ້ອາໄສຢູ່ຊົ່ວຄາວ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າຂຶ້ນມາຫາໄດ້ແລ້ວກໍໄປຊື້ເດີ່ນຢູ່ໝ່ອງອື່ນ.
ໂດຍ.
ປັດຈຸບັນນີ້ແມ່ນອາໄສເດີ່ນແມ່ຍ່າຢູ່ເນາະ ປຸກກະຕ໊ອບຢູ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາບາງຫັ້ນກໍເຄີຍເຂົ້າມາຫາເພິ່ນວ່າກຳລັງເຮັດບັດຊິໄປຫາເງິນວ່າຊັ້ນ. ລາວກໍສູ້ຊີວິດເນາະ ໄປທາງລາວນີ້ຄືວ່າຂຶ້ນອັດຕະປອກຕະປື.
ໂດຍ.
ຊ່ວງນັ້ນຫັ້ນນະ.
ກັບມາ ບໍ່ພໍຊິໄດ້ໄປທາງໃດແລ້ວຢູ່ບາດນີ້. ຢູ່ທຸກກັບຍາກກໍຢູ່ຫາກິນນີ້ແຫຼະ. ໄປທາງໃດກໍມັນບໍ່ພໍໄດ້.
ຢູ່ຫາກິນແບບບໍ່ມີໝ່ອງຫາບາດ.
ໂດຍ.
ເນາະ.
ໂດຍ. ລົດລາງໄປຫາກໍບໍ່ມີ ເພິ່ນບໍ່ມີມາໄປກໍລົງໄປຫານຳໃກ້ນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ.
ໄດ້ສອງສາມຖົງກໍຂາຍ ບໍ່ໄດ້ຊື້ເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມໃຫ້ລູກ.
ຄັນສົມມຸດວ່າມີຜູ້ຕິດຕໍ່ມາວ່າຢາກໃຫ້ເຈົ້າໄປເຮັດວຽກເຮັດງານນີ້ ຊິສະດວກໄປຢູ່ບໍ່?
ງານກະສະດວກໄປ ຄັນມັນມີງານສະດວກ ງານໄປສຳບາຍ ຮັກໃນໃຈ.
ໃນໃຈນີ້ວ່າເຮັດງານຈັກຄົນຈັ່ງຊິກະວ່າກຸ້ມຢູ່ກຸ້ມກິນ?
ໃນໃຈຄຸມື້ນີ້ນະ ດຽວນີ້ນະ ຢາກຢ່າໄປລະ. ເມື່ອຍໄປລະ ໄປໃສກໍບໍ່ໄດ້ ໄປໃສກໍບໍ່ໄດ້.
ໂດຍ.
ຢູ່ກໍ
ສູ້ໄປນະ. ມັນຕ້ອງມີສັກວັນເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າ
ກໍເມື່ອຍໄປ ໄປໃສກໍມັນບໍ່ໄດ້.
ໂດຍ. ເອົາ ຄຳວ່າເພິ່ນຕິດຕໍ່ມາວ່າ ໃຫ້ໄດ້ເຮັດວຽກເຮັດງານເບິດທຸກຄົນ ເງິນເດືອນພໍພັງນີ້ກະຊິໄປຢູ່ບໍ່?
ໄປ ຄັນວ່າເງິນເດືອນພໍພັງເນາະ ໄປແບບຄອບຄົວນະ. ໄປຢູ່.
ຕອນນີ້ຄອບຄົວເຈົ້າມີຈັກຄົນເກາະ?
ດຽວນີ້ນະ ລວມທັງພໍ່ທັງແມ່ນະ ຫົກຄົນ.
ຫົກຄົນ ທັງໝົດວ່າຮຸບໄປເບິດເລີຍ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ໄປແບບຄອບຄົວໃຫຍ່ເລີຍເນາະ.
ໂດຍ. ໄປແບບຄອບຄົວໃຫຍ່ກໍມີງົວມີນາງ ໄປຍາກ ມາຍາກ ຄັນຢູ່ໄທກໍບໍ່ພໍຊິໄດ້ກິນ.
ໂດຍ.
ໄປເຮັດງານມາຢູ່ບ້ານເພິ່ນເມືອງເພິ່ນເນາະ ໄປຜິດກົດໝາຍ
ແລະ ມີບັດເບິດທຸກຄົນບໍ່?
ກໍບໍ່ມີແຫຼະ ນ້ອຍນັ້ນກໍບໍ່ມີບັດ ອັນນີ້ກໍບໍ່ມີບັດ ນ້ອງນານີ້ກໍມີແຕ່ນ້ອງພ້າກັບແມ່ກັບພໍ່.
ອັນໃດຊິໄປກໍຕໍ່ບັດອີກ.
ໂດຍ.
ຄຳວ່າເຮົາພໍ້ງານດີເງິນເດືອນດີ ຍັງວ່າຊິຕັດສິນໃຈເຮັດບັດແຮງງານເລີຍ.
ໂດຍ.
ເນາະ ມັນຈັ່ງຊິກຸ້ມຢູ່ກຸ້ມກິນຫັ້ນນະ.
ໄປປຸບ ໄດ້ເຂົ້າເຮັດງານປຸບ ກໍເພິ່ນໃຫ້ບັດ ເຮັດບັດແຮງງານບາດນີ້ ເຈົ້າຊິເອົາເงิນມາໃຊ້ກິນບາດນີ້.
ເອົາ ເພິ່ນບໍ່ອອກໃຫ້ກ່ອນບໍ່?
ເພິ່ນອອກໃຫ້ກ່ອນຢູ່ ແຕ່ເພິ່ນກໍຫັກເອົາ.
ຫັກກໍຫັກເດືອນລະພັນລະໃດ ໄຄຢູ່ໃດ.
ແຕ່ເພິ່ນຊິຫັກເດືອນເທົ່າໃດແລ້ວ ອີງຕາມແລ້ວແຕ່ເຖົ້າແກ່ດີ.
แม่นแหล้วเนาะ
ก็บ่ฮักหลาย
โดย แต่ว่าอาศัยว่าเราอยู่ไปเรื่อยๆผ่อนไปเดือนละพันละใดเราก็ยังเหลือกินเหลือ
โดย
พอได้ค่าใช้จ่ายนะ
โดย
เนาะ
โดย
คันว่าโดดหักบาทเดียวก็แล้วแหล้วบ่มีแนวซื้ออยู่ซื้อกิน
โดดฮักบาดเดียวดอกมันหักมันบ่พอได้มันบ่คุ้ม มา ย่าอยากไปเลย
เมื่อยสู้เมื่อยแล่นเลยเนาะ
อยู่แล้วโดย
อยากอยู่เมาะๆแมะๆไปซะก่อน พักผ่อน
คันไปในลาวก็บ่พอได้ มาแล้วอยากอยู่แหละบัดนี้
โดย
ทุกข์กับยากก็อยู่หากิน ขอกินบ่มีกินก็ได้ขอเฮือนนั่นเฮือนนี่แหละ ถ้วยบ่วงก็ขอนำเพิ่นมาใช้
ขอเพิ่นก็ให้อยู่บ่ขอก็
เพิ่นก็ให้อยู่ขอดูหลายเพิ่นก็บ่อยากให้แล้ว
โดย คันว่านั่นก็หาแนวมาแลกนั่นแหละเนาะ
โดย
เก็บผักหักหน่อไม้มาแลกเพิ่นมาเปลี่ยน
โดย โดย
พี่น้องเอ้ยจั่งใดก็สู้ๆนั่นแหละเนาะ
โดยสู้ไปนี่แหละ
สักวันต้องมีวันของเรา
ทุกข์กับยากค่ะ
บางเทื่อโชคดีมีเวียกมีงานเฮ็ดได้เฮ็ดเบิดทุกคนเราก็อาจจะพ้นจากความทุกข์
มันบ่จักแนวเฮ็ด โดย
เนาะ
โดย
ลูกก็เริ่มใหญ่แล้วเด้
โดย
เจ้าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็จะว่าเก็บเงินมาซื้อดินซื้อดอนปลูกเรือนปลูกชานได้ก็มีเนาะ เราก็บ่รู้อนาคตหั้นนะ
โดย
ปัจจุบันนี้ก็สู้ไปซะก่อน พี่น้องเอ้ย เห็นหม้องอยู่หม้องเซาแล้วก็เป็นตาร้อนแต่อ้าวเนาะคือว่ามีผายตังนำบ่
มีผ้าตังทีแรกเอาผ้าตังนั่นแหละขึ้นไปมุง
โอ
ไปมุงแล้วมั้นลมมันฝนตกบัดนี้
โย
มันมุงบ่ได้
มันบ่ได้ทนได้เนาะ
โดย
โดนแดดโดนฝนก็โยมันก็คุก็
เลยฮื้อลงมาไปเอาสังกะสีมาใส่ว่ะ
คุบ่แหล้ว
ติดหนี้ไปรับเพิ่นคันเพิ่นให้รับก็รับว่ะ
โดย
เพิ่นก็ให้อยู่คิดมาหาได้ก็ให้เพิ่นเทื่อเล็กเทื่อน้อย
เอาตรงๆปัจจุบันนี้ได้เงินในมือเท่าไรเข้ากระเป๋าน่ะ
บ่ได้มื้อละจักพันมันบ่ได้หานี่แหละบ่มีทางหาคันไปหาหักดอกไม้หน่อมันก็ บ่ได้ไปบ่มีรถมีรางอะไร
ลูกอยากข้าวต้มขนมอยากกินแนวกินเฮ็ดแนวใดซะ
บางทีก็ย่าซื้อให้แต่บ่มีก็ บ่ได้ไปหาสี่ห้ามื้อเลยค่าเฮ็ดกระต๊อบอันนี้
ย่าก็คือว่าเลาก็บ่ได้มีผัวไผจะส่งเงินเลา
บ่มีก็ลาวก็บ่มีแหละพอได้เงินผู้นั้นป้อนผู้นี้ป้อนลูกหลานให้ที่10 20ผัด ลูกหลานให้อยากข้าวต้มขนมผัดเพิ่นก็โตนเพิ่นก็ให้
ซื้อให้ซะ
เพิ่นก็ซื้อให้
ยังดีได้ย่าดีเนาะ
โดย
เพิ่น ยื่นมือช่วยเวลา
โดย
ช่วยเหลือเวลาลูกอยากข้าวต้มขนมหั้นนะพอแก้ไป
โดยค่าเฮ็ดกระต๊อบอันนี้แหละบ่ได้ไปหาหน่อไม้เก้าก็บ่มีรถมีรางก็
โดย
หาน้ำห้วยบ่ใกล้นี่แหละมาบ่ได้ขาย ซื้อขนมให้ลูก ໄດ້ມາ ມັນບໍ່ແມ່ນຊິມາແຕ່ຄັນດຽວລົດນະເພື່ອນ.
ອ່ະເນາະທຸກຄົນ ສຳລັບຄລິບນີ້ແມ່ນາຍນະພາຂໍໂຕໂຈະຄລິບກ່ອນ. ເວລານີ້ກໍຄ່ອຍຄ່ຳຍາມແລງແລ້ວ ມື້ໜ້າມື້ໃນແຫຼະຊິແວ່ເຂົ້າມາອັບເດດເນາະ. ໂດຍ ອ່ະ ກະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ມີນ້ຳໃຈເລັກໆນ້ອຍໆ. ນີ້ກໍເງິນຂອງແມ່ນາຍນະພາເອງນີ້ແຫຼະ ໄວ້ໃຫ້ລາວຊື້ເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມໃຫ້ລູກລາວ. ໂດຍ ກະບໍ່ຫຼວງບໍ່ຫຼາຍດອກເນາະ ພໍແຕ່ຈຸບຂະໜົມ.
ໂດຍ.
ເລື່ອງພິກກະໄດ້ດອກຖົງໜຶ່ງ.
ສອງຖົງ.
ໂອ້ ສອງຖົງບໍ່?
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ຖົງລະ 10,000.
ນານເບິດຢູ່ ພິກມັນເຜັດເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ຊ່ວຍເຫຼືອກັນໄປທຸກຄົນ ໄດ້ເຮັດຈັ່ງໃດບໍ່ມີເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ສູ້ໆຫັ້ນແຫຼະ. ອ່ະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍຕົວຈົບຄລິບກ່ອນເດີເນາະ. ອ່ະ ສະບາຍດີ. ໂດຍ ໂດຍເນາະ ທຸກຄົນເນາະ ກໍໄດ້ໂອ້ໄດ້ລົມກັບອັນຄອບຄົວຂອງນ້ອງນາແລ້ວ ທຸກຄົນເອີຍ. ເພິ່ນກະບໍ່ມີ ທຸກຍາກຫັ້ນແຫຼະເນາະ ທຸກຍາກທັງເງິນທັງຫຍັງ ແລ້ວກະທຸກຍາກທັງໄປຫາຢູ່ຫາກິນກໍຍາກລຳບາກ ມັນໄກໂຄກໄກປ່າ ຊິໄປຫາເກັບຜັກຫັກໜໍ່ໄມ້ກໍໄປໄກ ຕ້ອງຂີ່ລົດຂີ່ລາງໄປ ລາວພັດບໍ່ມີລົດນີ້ນະ ອາໄສໄປນຳໝູ່ ໄປເກັບຜັກຫັກໜໍ່ໄມ້ກໍມັນໄກ ຍ່າງໄປບັດບໍ່ຮອດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລາວກໍຢູ່ໄປລາວວ່າທຸກຍາກກະຢູ່ເມາະໆແມະໆໄປ ຍາມຊາລູກໃຫຍ່ວ່າຊັ້ນເນາະ. ໂດຍ ລາວກໍໄປປຸກກະຕ໊ອບຢູ່ ອາໄສເດີ່ນຫຍ້າແຫຼະ ພໍໄດ້ຢູ່ຊົ່ວຄາວ. ອັນໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະນ້ອຍໆເນາະ ນອນສາມຄົນກໍພໍດີບຽດກັນ ສາມສີ່ຄົນນີ້ບຽດ ຮ້ອນບໍ່ໄດ້ເວົ້າເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າມັນແຄບເດ້ເນາະ. ໃຜທີ່ວ່າເຫັນຄລິບນີ້ແລ້ວ ຖ້າວ່າອີ່ຕົນສົງສານຢາກຊ່ວຍເຫຼືອລາວ ກໍຕິດຕໍ່ເຂົ້າມາຫາທາງທີມງານໄດ້ເດີເນາະ. ທາງແມ່ນາຍນະພາເອງກໍຍິນດີເປັນສະພານບຸນໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາບຸນນຳກັນເນາະ. ເຮັດຈັ່ງໃດເພິ່ນກໍບໍ່ມີ ແມ່ນາຍນະພາກໍຊ່ວຍເຫຼືອເພິ່ນເບື້ອງຕົ້ນ ແບ່ງປັນຊ່ຳທີ່ມີທຸກຄົນເລີຍເນາະ ແບ່ງປັນຊ່ຳທີ່ໄຫວ ພໍເພິ່ນໄດ້ຊື້ປາແດກແປ້ງນົວ ຫຼືວ່າເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມໃຫ້ລູກເພິ່ນ. ໂດຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວຈົບຄລິບກ່ອນເດີເນາະ. ຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມ ແລ້ວກໍບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາເນາະ. ຂໍໃຫ້ທຸກຄົນຢູ່ດີມີແຮງ ພົບເຈີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນ ໂຊກໝານລ່ຳລວຍກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ແມ່ນາຍນະພາຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.